ในเมืองไทยนี่ คนไหนที่ ทำอะไร ไม่เคยเข้าร่องเข้ารอย ก็ลาออก ลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลย แม้จะทำอะไรผิดอย่างมากๆถ้าเป็นข้าราชการ ก็เรียกเข้า กระทรวง เข้ากระทรวงเข้า กรุงเทพ แล้วก็ หมดเรื่อง นานๆที่มีเข้าคุก นี่ พูดอย่างนี้ชักจะ หนัก ใช้คำว่า เรียกเข้ากรุงเทพแล้วเข้าคุก แต่มี ที่เกิดเรื่องเข้าคุก แต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นการละเมิด พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อน เดือดร้อนหลายทางทางหนึ่ง ต่างประเทศก็บอก เมืองไทยนี่ พูดวิจารณ์ พระมหากษัตริย์ไม่ได้ ว่าวิจารณ์ไม่ได้ก็ เข้าคุก มีที่เข้าคุก เดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัย บางทีเขาด่าเราอย่างหนักๆด่าเราอย่างหนักฝรั่งเขา บอกว่า ในเมืองไทยนี่ พระมหากษัตริย์ถูกด่าเข้าคุก ที่จริงควรจะเข้าคุก แต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เข้า ไม่มีใครกล้าเอาคนที่ด่าพระมหากษัตริย์ เข้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อน เขาหาว่าพระมหากษัตริย์ เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยๆที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่6ท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่9เนี่ยใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมี